กันโชซิลิอาอิตาลีเป็นอีกหนึ่งลีกคุณภาพที่มีการขับเคี่ยวกันสุดมันในซีซั่นที่ผ่านมารวมถึงยังเป็นลีกที่เต็มไปด้วยผู้เล่นระดับคุณภาพมากมายวันนี้ขอบสนาม Special ของเรานะครับจะขอพาไปคัดสี่แข้งจากลีกอิตาลีที่น่าจับตามองโดยพวกเขาเหล่านี้ไม่ใช่แค่มีฟอร์มเด่นในปีที่แล้วแต่ยังมีโอกาสจะฉายแววยิ่งขึ้นไปอีกในซีซั่นใหม่ที่จะถึงนี้โดยจะมีใครบ้างและเพราะอะไรติดตามได้คลิปนี้ครับคนแรกดูซานวลาโฮวิชจากยูเวนตุสส่งเข้าประกวด แม้จะต้องใช้เวลาปรับตัวอยู่กับยูเวนตุสหลังจากย้ายทีมมาตลาดมกราคมที่ผ่านมาด้วยค่าตัวสูงถึง เจ็ดสิบ ล้านยูโร แต่เจ้าตัวนะครับก็ใช้เวลาไม่นานในการแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นหนึ่งในกองหน้าระดับท็อปสุด โดยวลาโฮวิชนะครับผมจบซีซั่นที่ผ่านมาด้วยผลงาน ยี่สิบสี่ ประตูเป็นรองดาวซัลโวซึ่งตัวเขากลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยสุดเป็นอันดับสองในประวัติศาสตร์เซเรียอาที่สามารถทำได้แตะ ห้าสิบ ประตูด้วยวัยตอนนี้เพียงแค่ ยี่สิบสอง ปี และวลาโฮวิชนะครับยังเป็นกองหน้าตัวเป้าที่วูสกอร์เว็บไซต์เก็บสถิติชื่อดังให้ค่าเรตติ้งเฉลี่ยทั้งซีซั่นมากที่สุดในลีกและการที่ทีมยูเว่เพิ่งคว้ายอดนักเตะที่สร้างสรรค์เกมเก่งๆอย่างปอป็อกบามารวมไปถึงอังเคลดิมาเรียมาร่วมทีมเพิ่มเติมก็ทำให้ศูนย์หน้าอนาคตไกลคนนี้นะครับผมถูกยกให้เป็นหนึ่งในตัวเต็งสุดที่จะคว้าดาวซัลโวในซีซั่นหน้าในขณะที่ทัพม้าลายของเขาก็ถูกยกให้กลับมาเป็นเต็งหนึ่งลุ้นแชมป์แล้วเช่นกันครับ หน่อที่สองเลาตาโรมาติเนสจากอินเตอร์มิลานส่งเข้าประกวดซีซั่นที่ผ่านมาเขาก้าวมาเป็นความหวังสูงสุดของงูใหญ่อินเตอร์มิลานพาทีมมีโอกาสลุ้นแชมป์ไปยันนัดสุดท้ายและเจ้าตัวนะครับยังมีผลงานการถล่มประตูในระดับดีสุดในอาชีพด้วยการยิงไปถึง ยี่สิบเอ็ด ประตูดาวยิงชาวอาร์เจนตินผู้นี้ยังสร้างผลงานเป็นนักเตะคนที่หกในประวัติศาสตร์สโมสรงูใหญ่ที่สามารถทำแตะหลัก ยี่สิบ ประตูในซีซั่นเดียวก่อนเข้าวัย ยี่สิบห้า ปีและการที่ทีมของเขาได้ตัวโรเมลูลูกากูศูนย์หน้าที่เข้าขากับเขามากที่สุดหลังจากเคยแสดงให้เห็นกันแล้วสองซีซั่นก่อนตอนที่อินเตอร์ได้แชมป์ทำให้แต่ไม่ต้องคิดเลยครับว่าผลงานของเลาตาโร่คงจะโหดขึ้นไปอีกในปีหน้าพร้อมกับการลุ้นแชมป์เซเรียอาที่น่าจะขับเคี่ยวมากยิ่งขึ้นไปอีกแน่นอนล่ะครับ แข่งที่สามเตโอเอร์นันเดสจากเอซีมิลานส่งเข้าประกวดของดีจากทีมแชมป์ปีล่าสุดครับนี่เป็นผู้เล่นจากแนวรับที่เติมเกมรุกดีสุดในซีซั่นที่ผ่านมาการันตีด้วยการเป็นกองหลังที่มีส่วนร่วมประตูมากสุดในลีกจากผลงาน ห้า ประตูและ หก แอสซิสต์แบ็กซ้ายทีมชาติฝรั่งเศสยังมีผลงานการชนะการครอบครองบอลภาคพื้นดินมากเป็นอันดับสองของลีกพร้อมยังเป็นนักเตะที่มีค่าเฉลี่ยระยะทางการวิ่งต่อเกมมากสุดในตลอดปีมีการถูกเลือกให้เป็น Man of the Match มากมายถึง ห้า รอบเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในซีซั่นที่ผ่านมาอย่างไม่ต้องสงสัยและก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการลุ้นรักษาแชมป์ในซีซั่นถัดไปของเขาครับเพราะว่าเอซีมิลานเป็นทีมที่เต็มไปด้วยพลังหนุ่มพวกเขาเป็นทีมแชมป์ที่มีค่าเฉลี่ยอายุรวมกันทั้งทีมน้อยสุดในประวัติศาสตร์เซเรียอาด้วยวัยเพียงเฉลี่ยเพียง ยี่สิบหก ปีกับ เก้าสิบเจ็ด วันในขณะที่เตโอก็เพิ่งอายุ ยี่สิบสี่ เขาจะเติบโตขึ้นอีกอย่างแน่นอนในซีซั่นหน้ารอจับตาดูได้เลยนะจ๊ะ คนสุดท้ายเซอร์เก้มิลินโควิชซาวิชผู้ชายคนนี้เป็นนักเตะที่กำลังอยู่ในช่วงพีคของอาชีพด้วยวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เป็นหนึ่งในกองกลางที่หลายคนยกให้ดีที่สุดในเซเรียอาซีซั่นที่ผ่านมา จากการเป็นผู้เล่นมิดฟิลด์ที่มีส่วนร่วมการทำประตูมากสุดทำได้ สอง หลักนะครับ ทั้งยิงทั้งจ่าย สิบเอ็ด ประตู สิบเอ็ด แอสซิสต์แถมไปอีกหนึ่งตำแหน่งด้วยการเป็นผู้เล่นกองกลางที่WhoScored ให้ค่าเรตติ้งเฉลี่ยดีสุดในปีนี้ พร้อมกับมีสถิติการจ่ายบอลแทบทุกอย่างอยู่ในระดับท็อปหมด ไม่ว่าจะเป็นจำนวนการจ่ายบอลที่มากสุดเป็นอันดับ สาม และยังเป็นนักเตะที่เพื่อนร่วมทีมส่งบอลให้มากที่สุดในลีก ส่วนเรื่องการช่วยเกมรับก็ใช้ได้ เขาชนะการครองบอลมากเป็นอันดับ สาม ของลีกอีกทั้งยังขยันวิ่ง การที่มีระยะทางการวิ่งเฉลี่ยต่อเกม มากเป็นอันดับ สาม ในเซเรียอานี่เป็นกองกลางที่สมบูรณ์พร้อมและดูจะโหดขึ้นไปอีกกับลาซิโอ ภายใต้การบังเหียนของมาริโอซารีในซีซั่นหน้า ติดตามได้เลยแหละครับว่าใครจะโหดกว่าเดิมอีกละเนี่ย
Made it from the ground floor, still kicking doors. Uh. Triple threat. Triple threat. You are looking at a triple threat. Triple threat.